ครับ สวัสดีเอฟซีทุกคนนะครับเนาะ ผู้เข้ามาเบิ่งทั่วโลก ผู้เข้ามาเบิ่งใหม่ เอฟซีเก่า เอฟซีใหม่ครับ สวัสดีไปทั้งพี่น้องทุกสู่ทุกคนครับ มื้อนี้เป็นเช้าวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ครับ พ้อเห็ดปวกครับ ได้ยินข่าวว่าเห็ดปวกออก กูเลยมาส่องเบิ่งครับ เกิดอีหลีครับพี่น้อง เก็บกันเลยครับป่านนี้ เกิดอีกแล้วครับ รอบที่ 4 ครับนี่ กำลังงามเลยครับพี่น้อง พ้อจุ่มแรกครับ มีทั้งจุ่มทั้งบานครับ ดอกนี้แม่กินครับ แมงตาดอกครับ ดอกนึง นะครับ ทางนี้ก็มีครับ จุ่มครับพี่น้อง มีสามจุ่มครับอยู่นี่ พอเห็นครับพี่น้อง จุ่มครับ บานนี้มีแต่จุ่มล้วนๆ เลยครับ ครับ เห็ดปวกตอนเดือนพฤศจิกาเนาะครับเนาะ ครับ ดอกจริงๆ สวยๆ เลยครับ ครับ หักเลย อ๋อ แม่เพิ่นกินครับ เอาดอกนี้ก็ได้ครับ อุ๊ย ครับ เดี๋ยวครับ อีกนะครับ น่าจักหน่อย โอ้ย ยุงกะหลายพี่น้องเอ้ย กัดโบไปแล้ว ครับ ครับ สวยๆ เลยครับพี่น้อง บ่คาดคิดว่าเพิ่นสิมาเกิดเดือนนี้เนาะครับเนาะ ปกติจะเบิดตั้งแต่กลางเดือนตุลาแล้วครับ ปีนี้จั่งใด๋เห็ดปวกเกิดดีครับ เห็ดเผิ้งเห็ดละโงกก็เกิดดีคือกันครับ แต่ว่าทางบ้านผมนี่เห็ดเผิ้งเห็ดละโงกบ่เกิดแล้วครับ เขาไปเก็บภูครับ ก็ขึ้นไปเก็บทางภูครับ จั่งสิเกิด โอ้ พี่น้อง ยังอยู่เด้อครับ พี่ครับ ดอกนี้สวยๆ เลยครับ นี่ครับพี่น้อง เห็ดปวกครับ แม่นเบิดเลยครับนี่ เกิดหมู่บ่ถี่ครับ หลายดอก นี่ครับพี่น้อง ดอกสวยๆ ครับ ทางขวามือผมนี่กะเห็ดปวกคือกันเลยพี่น้องเอ้ย ดอกงามๆ ครับ ขวามือทั้งซ้ายมือครับ ทั้งสองข้างเลยครับ สองข้างกล้อง ข้างซ้ายข้างขวามีแต่เห็ดปวกครับพี่น้อง อุ๊ ขาหักอีกแล้ว ครับ ครับ โอ้ ยุงหลายครับพี่น้องเอ้ย ยุงอีหยังจังโพดจังโพดแท้ บินไปส่วนๆ กันเลยครับ ดอกเพิ่นยังจูมอยู่ครับน้อง จูมแฮงอยู่นะครับ พร้อมแต่สิวิดดินขึ้นมา แต่ว่าเอาไว้บ่ได้ครับ มันบ่ได้อยู่ใกล้บ้านครับ อยู่ในเขตป่า ป่าชุมชนนะครับเนาะ นี่ก็มีครับพี่น้อง ครับพี่น้องเห็นบ่ นี่ครับ อยู่นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งครับ นี่ดอกหนึ่งครับ นี่ครับ ครับ ก็สิมีบางช็อต บางคลิป บางช่วงนะครับเนาะ ที่ผมบ่ได้ถ่ายครับ เพราะการถ่ายทำค่อนข้างลำบากครับ ต้นไม้เพิ่นสิหนาๆ จักหน่อยครับ หักอีกแล้ว เสียงดังแปะด้วยนะครับพี่น้อง จะค่อยอวยกล้องไปนะครับเนาะ พยายามถ่ายให้ดีที่สุดครับ เพราะเอฟซีบางคนมันว่าวิ่งนะสิครับ ว่าผมหมุนกล้องเร็วนี่จักหน่อย กะเป็นบางเทื่อเนาะครับเนาะ เพราะว่าเฮาเก็บเห็ดจังซี่ บางเทื่อก็มีคนเพิ่นมา มีหมู่เพิ่นมาครับ กะเฮาตะคาตะ กะสิฟ้าวแหน่จักหน่อย ถ้าว่าเฮาคาตาถ่าย เพิ่นก็สิเก็บเอาเบิดนะครับ เฮาก็สิบ่ได้นำเพิ่นครับ นะครับ ดอกน้อยๆ อยู่ครับ แต่ก็ดอกน้อยอยู่แล้วครับ เห็ดปวกข้าวดอ ผู้ลางคนเพิ่นก็ว่า ผมเอาเห็ดไปส่งเนาะ ผู้ลางคนเพิ่นก็ว่า เห็ดปวกหยังคือดอกน้อยแท้ เพิ่นว่า แล้วเป็นธรรมดาครับ เพราะเห็ดปวกข้าวดอจะดอกประมาณนี้ครับ จะบ่คือเห็ดปวกขาว เห็ดปวกใหญ่ครับ อันนี้ก็เวลาบ่หลายครับ นี่สิฟ้าวไปส่งเห็ดให้ลูกค้าเนาะครับเนาะ ลูกค้าเพิ่นสั่งเห็ดเผิ้งไว้ครับ ไปส่งให้เพิ่น อีกดอกหนึ่งครับ พี่น้องเอ้ย เกิดที่พื้นที่คับแคบแฮงครับ ครับพี่น้อง ดอกสวยๆ ครับ หมานเห็ดปวกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ ข้ากี่ข้าวเช้าอยู่เด้อครับพี่น้อง ครับ น้องเห็นบ่ครับ ครับ โอ้ ดอกใหญ่ครับนี่ ครับ เฮ้ย ดอกใหญ่ครับ ดอกบ่สมบูรณ์นะครับ น้องก็ดอกใหญ่ บ่มีหมู่แย่งอาหารครับ เกิดบ่หลายดอกหัวปวกเดียวครับ โอ้ แมงกินขาเพิ่นครับ ตัวแมงกินนะครับ เห็นเลยพี่น้อง นี่แหละครับ นี่ครับ โอ้ ครับ เห็นไหมครับ นะครับ เก็บกันเลยครับบาดนี้ เกิดอยู่โพนเป็นแปนเลยครับ แต่จะมีสายมันอยู่แล้วครับ แต่มันสิไปทางไหนได้จึงนำหากันครับ เอาดอกเห็นก่อนนะครับเนาะ ดอกใหญ่ดอกงามดีครับ เห็ดปวกเกิดตอนเดือนพฤศจิกาเนาะครับเนาะ มันก็มีปีแรกนี่แหละครับ ที่เกิดแบบนี้ครับ เกิดหลายรอบแฮงครับ เห็ดปวก จะแม่นว่าฝนดีหรือแม่นแนวใดล่ะครับ ช่วงนี้ เห็นภัยธรรมชาติก็เกิดขึ้นบ่อยๆ บ่สิเป็นภูเขาไฟระเบิด ภูเขาไฟปะทุ หรือสิว่าฝนตกหนักเนาะครับเนาะ พายุหมุน หลายอย่างครับ ครับพี่น้อง ดอกนี้แบบใหญ่ครับพุ่น ขาใหญ่ๆ อวบๆ ครับ เพิ่นสิเกิดย้ายไปไสล่ะครับ ถ้าลุ้นกันครับ เพราะว่าคนแนมเบิ่งโพนข้างๆ นี่บ่เห็นเนาะครับเนาะ เห็นแต่อยู่นี่ครับ ครับ มาหาลุ้นกันอีกครับ ครับ เห็ดเฮาก็เลยเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ นะครับ ครับ ดอกนี้สวยๆ เลยครับ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในครั้งต่อไปนำเนาะครับเนาะ ครับ พิกัดก็อยู่วัด โอ้ย ขออภัยพี่น้อง เว้าตัวทีอีกแล้ว พิกัดก็อยู่ป่าชุมชนครับ ป่าชุมชนหนองไฮ พิบูล อุบลครับ ครับ สวัสดีครับ